เรียกเกลือนอ่ะ ไม่รู้อ่านกว่ามากเกลือน อย่าเปล่าแล้วก็บันนั้นมันจะไม่ได้รวยได้รำ พูดไม่ได้หรอกเป็นเรื่องที่ไม่ดี รักกวานอ่า นายนั่งลานเบี้ยเต็มนู้น ในติดร่างนั่นแหละ นายกำเสือเพกันมือนั้นพอแล้วนะ เดี๋ยวแรงมันเปลื้อๆแต่ใกล้เบอร์วุ้นเมียนายอ้าว โหลแรงขึ้นใจ ผมนายนายก็เหลือติดร่างแล้ว ทำติดจริงตี ร้อยนั่งเดียวติดร่างนุกกว่าป้ากูเดินลงใจโรลงกำ พอรับแล้วกูเดินเดียวใจอู้นายคุ้มนายใหญ่ ดีดีเพลง เพลงกันต้องรอให้ก้าวถาไปก็หรือที่จอบมาอาจารย์ปดอาจารย์บุญตันเพลงออดแอดเปล่ากว่างไม่ตอกเหรออาจารย์เพลงปานนั้น รุ่นตันมันไม่ใช่ออดแอดแล้วอารุ่นนี้ออกแอกแล้ว ป่าฤาษีไปโรงพยาบาล เพราะอาจารย์บนว่าเจ็บควัน แกเจ็บเจนี่หมอจะต้นซีนั้น หมอบอกว่าควันฤาษีหอกแหกหอกแหกหอกแหกกีบดังแปกตอนดังปวดรวยไร บ้าอยู่ปานนั้น เพลงต้องลองจะไม่ก่อนดมนาควังเพลงแต่เล็ก ตึงก็เปรียบเทียบคนยิ่งที่เจ้ากบโจรก็เปรียบแบบว่า เจ้าหัวใจของคนยิ่งกันเปรียบมันโดนหลัดยางเพลงงานในร้อยลูกไอ้เจ้า สายน้ำ เหมือนดังต่างรถ สร้างกอดสร้างกอดหาสูตรคาเด คาเดไอ้ไรคาเดคาเด มันน่าอยากตาอยู่ อาจารย์ปลาตำปรีรองปลอ อาจารย์จบแนวน้อยอาจารย์เพลง เพลงไตร้อยมันเปก็ใหญ่พอดเลย เคยก็ใหญ่พอด ใหญ่พอดน้อย ใหญ่พอดเต็มรองโกไอ้ตอดสะพักกัน ตอดสะพักมันยักเลย เจอได้ก็เปียกนักร้องรองโกกับใหญ่พอดนั้นเต็มแล่เดียน ตอดสะกนเออ ตอดสะกนนั้นแต่อยู่บริษัทบริษัทปอเอสนั้น ร้องได้ไหมเปียกร้องได้จะไหนซ่อมรอยลองเล่นที่เพลงใหญ่พอด ยี่สิบเอ็ดมิถุนา ยนลาตั้งก่อนไปบวชแม่นอนบวช ปีนี้ แม่ แม่แม่ โอ้ แม่ แม่จ๋า นั่นแหละ คิดมาน้ำตา ไหล รวม แม่ยังอยู่คงยำยาวว่าหรอก คงตั้งกวง คงหายห่วงหัวใจ ไม่มนมา ฟังสิฟังสิ ไอ้ไรฟัง ปลื้อแล้วนู่นเหลือจี้กันเนี่ย มันร้อยที่ลูก เดี๋ยวใกล้ปลื้อรองโต๊ะกันว้าวว้าวว้าวอยู่ รู้ไหมอ่ะยังวะเอาละ อย่าไปยำก็เดี๋ยวปลานี่ก็จบกัน นี่เป็นนะของแก เออ ร้องเพลงกันก้าวตาเลยเพียงวันนี้เรางัดวิธีนี้ได้อ้างคอยวิรพันธ์แต่จุดตีเจ็ดแล้วย้ำบัตรที่คนตำแหลมก้าวตาร้องเพลงจะมีความหมาย ครับพี่น้องครับผมผมจะมอบเพลงตีตีทุกท่านอาบอกว่าเพลงนี้ปลอเลยก็รักครับลมหายใจ นั่นในโรงพักครับ ห้อง จุดๆไม่ครับลองฟังแล้วแต่ตาจอว่าเจอได้ตามแป้งเต้ครับ ลองแรกดิ เสือพายหัวแดงชวนกันเล่นแข้งได้แรงหนักหนา รู้จักใครก็โทรนัดมา นั่งกันพร้อมหน้าหกขาพอดี ได้วงหนึ่งแล้ว แลกเบียร์เตรียมไว้ ลงมือแจกพายอย่าได้รอรี กาแฟยกมาถ้ามี เจ้าบ่อนใจดีเพราะมีขาต้อง เรื่องการพนันคนหลายชนชั้นชอบกันมากมาย แถวบ้านชานั้นตอนวันสายสาย รถจอดวงไพ่มากมายหลากสีเออมิ่นปากนี่ หลังคนกาชอบ ไอ้พวกตาหลอ ไม่สามาคี หนามังเพมังอย่างดีเฮ้เฮ้ทำไมวันนี้ยิ่งตียิ่งตัน ดวงไม่ดีแล้วแล้วมึง เสียง รถวอดังมาแต่ไกล ยืนแลไม่ค่อยแน่ใจ ว่ารถไอ้ไรใจสีปนนั้น อ๋อ ตู้ขาวหัวแดงไก่โจโตแจ้งจะคิดแกล้งฉัน ใจหญิงรีบวิ่งเร็วพลัน ถ้าจะหยิกตัน ให้มันรู้ไป ว่า วิ่งจนหมดแรงโดดข้ามกำแพงเมื่อยแข้งเมื่อยขา ต้องระวังทางหลังทางหน้าเข้าป่ายาคา ยาเต้นเชย ลง นอนเกลือกป่าน้ำเลือดออกรามรามก็ต้องทำใจ คนโทรแจ้งนายคือใคร ถ้าหากจับได้ เป็นตายเท่ากัน ดอน บอกปากเปียกอยากเรียกมาสอน แจ้งนายให้มาไล่บนต้องตบสั่งสอนให้เต็มพลัง ทั้งเอือดทั้งคาย หันเลนนายยืนอยู่ข้างหลัง ตำรวจขามานานหรือยังก็ถามสักครั้งประกันเท่าใด โอ้แล้วยายจะได้หรือมาเยี่ยมหลาน อาจารย์ โอ้แล้วยายจะได้วันนี้มาเยี่ยมหลานรอจากบ้านไปนานนัก นางอาจารย์ไปพักอยู่เมืองใหญ่ เป็นเวลาจ้องพี่ที่แขวงกวางมาอ้างใครคิดถึงนายใหญ่ไส้ทาน ลานกองยาย อยู่กับตาฤาษีกาโอกาดีแก่ชรา กลัวล้านยา จะอ่อนเพลียนะอาจารย์จะเสีย เรียนวิชา อยู่วัดว่าตอนนี้อาจารย์นะ ตายอกีก็สอนให้แต่ก็ได้ เรียนรู้ จากคุณครูอาจารย์ก็แล้วตามตาเครื่องล้านรัก ได้มาจากปักจุดได้ เจริญป้อนกา อ๋อ นั่นผ่อนปลือลาว หวัดดียายไหว้ปลาล่วง ไอ้ร้อย มาแต่น้อยยายยาย ตามมาตามมาเหรอ ให้เจริญนะพอล่วงนะอย่าอยู่วันโตไว้โลพวกแดง รวยร้อย แล้วยายไปน้อยจะตั้งสองปีแล้วอะยายเอ็นไม่เคยมาวัด อ๋อพอดีไปอยู่กรุงเทพไง โยว่าหยอดแรงห้อยนั่นน่ะโยนะ ไปทำไรอยู่กรุงเทพอะยาย
ฮะ
ว่าไปทำงานไรอยู่กรุงเทพ
ก็ จะบอกว่าไปทำงานมันก็ มันก็ไม่ใช่นะแต่ว่าแบบ
มันเป็นเพื่อนแล้ว แค่นี้ ก็ไปทำงานไรอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวตาที่บายอยู่นี่ แบบว่าไม่ได้ไปทำงาน แต่ว่าคือแบบ จะบอกว่าไปอยู่เป่ามันก็ไม่ใช่นะแต่ว่า ปันเปิดมั้งเดี๋ยวตา คืออธิบายยากแบบหลุดซี่เข้าใจปะ
อ่ะ ผ่อนเหลืองอะนะกูแหละ แปลกแปลกไป
กี่แบบงานน่ะไม่ได้ตั้มหรอกแต่ว่าจะบอกว่าไปอยู่เฉยก็ไม่ใช่ใช่ไหม กี่แบบลูกสาวก็ไปอยู่กรุงเทพ ไง
อ่ะ ห้างกันเลยหน่อยบ่ ลูกเจ้าโยมไปอยู่กรุงเทพ
ค่ะ ก็เลยเราก็เน็ตสัญชาตญาณคนเป็นแม่จะมาแบบ คืออยู่ไกลๆเราก็ อดเป็นห่วงไม่ได้อะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ปนแล้ว
พอไปอยู่กับลูกสาว
จ้าจริงๆแล้วความคิดของเดียนน่ะ
โหเดียนไหม ต่อไปอันเดียนอยู่ทักที่เดียว
คือเดียนไม่อยากไปอยู่กรุงเทพหรอกใช่ไหมเราก็ก้นปืนปีที่นี้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันจำเป็น
ลูกสาวไปอยู่นานแล้ว
อุ้ยไปอยู่ตรงนั้นหรอกตอนนี้ลูกสาวไปสร้างบ้านที่กรุงเทพเนี่ยหลังใหญ่โตมากเลยอ่ะ
อ๋อเหรออ้าว เดือดจี้กันแน่นเหมือนกันกูแหละ คนเดินไม่รู้กูเกลียดเยอะคนแก่แรงไงเนี่ยกูไม่จบ แต่กูเกลียดจริง
อ๋อเหรอ
เอาล่ะไอ้บาดหลวกนี่กัน กูบอกว่ากูไม่ชอบ
เวลามึงไปเกลียดไรก็เรา
กูไม่ชอบไงอ้าว มันก็ห้อย บ้ากันตั้งวัด ลูกเจ้าใหญ่ตัวน้อยแต่ไปอยู่กรุงเทพ
ก็ตัวน้องเปือนไงตัวเล็กอ่ะ
ตัวน้องเปือน
กา
อ๋อ ไปทำไรอยู่หนูอ่ะ
ก็ไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือ
กาไปเรียนหนังสืออยู่กรุงเทพ ลูกลูกเจ้านี่แข็งนะ
เก่ง
กาเจนบอกเลยว่าลูกเออแม่นี่ลำบาก ปันปื้อก็ตามแต่ลูกเรียนตั้งใจนั้นลูกอย่ามีหลักในวัยเรียน
อ๋อ
ได้พวกแล้วจ้ะ
อ๋อ ได้ตอนไหน
ตอนปักเตียงไง ก็ไม่เกี่ยวกับวัยเรียนนะคือเขาปักแล้วอ่ะ
เออ อันนี้ว่าหัวลงต้องรอนัดกับแม่มแก่เรียงปุ่นนี่มเจือกลัวไป โอ้ยังกลั้นก็แล้ว จะแม็ดก่อน ได้แควนแล้วลูกสาว
ค่ะเราก็ไม่โตนะก็ไปเรียนก็ไปทำงานเองอ่ะ
ลูกสาว
ค่ะ ไปเรียนล่ามอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบคิดดูตา
เล่นบ้านเราไม่ได้ถือ
เปล่าในปูนไม่ได้
เออห้องทหาร ไปเรียนราม
ค่ะตอนนี้จบล่ามแล้วก็ทำปริญญาตรีแล้วนะ
จบปริญญาตรีแล้ว
ค่ะตอนนี้ออกมาอยู่บ้านก็ว่างๆก็ต่อกศนไปด้วย
อ๋อ ไอ้จบปริญญาตรีไปต่อใช้กศน
แบบว่ากูล้อมหัวกวาดปืนไงตึงก็ตวนความทรงจำ ความทรงจำก็คือเลือนหายไง
อ๋อยังกันลาว นี่ได้แควนแล้ว
การแต่งงานแล้ว
ให้ลูกเกย อยู่น้อยอย่าโยม
อ้าวลูกเกยไม่ใช่คนบ้านเราเนาะ ลูกเกยอยู่ประเทศนอกเนาะ ลูกเกยไว้หยอดไม่เอาลูกเมานำตอมไม่ตาย
อ๋อ อ๋อลูกเกยอยู่เมืองนอก
กา
อ๋อ อยู่ที่ไหนอย่าลูกเกยมาไหมปีนี้บ้านเรา
ป้าปือก็
อ่ะ ว่าลูกเกยลบบ้านไหมเดือนสิบเป็น
ปกติลูกเกยจะกามทุกปีนะแต่ว่าปีนี้ไม่ลูกปู
จอย
ก็ไม่ได้กอบอ่ะ
ลูกเกย
ค่ะลูกเกยไม่ได้กอบอ่ะ
จอยไม่ได้กอบอ่ะ
ยังแต่เอองางอ่ะ
ใจแอบเปียก
ไม่ได้กอบอ่ะ
แกงจะต้องกำหมูเปล่าเรา ปอแล้วเปียกอยู่แล้วแกบ้าไปนำแรง ลูกเกยปกติลบบ้านทุกปี
ค่ะปกติเดือนสิบนี่ก็ไม่ปาดเลยนะ ฝรั่งงานเดือนสิบเขาเรียกว่าวันเชดปลิง
จริงเปรตแต่ปกี้เจ็ดปลิงเนอะ ทำให้มันเปลี่ยนไปเพื่อ พอลูกเกยยังอยู่เมืองนอก
ค่ะ
อยู่ประเทศไหนอะลูกเกยยาย
อยู่ประเทศอะไรนะประเทศ ประเทศติวน้ำติดแบดนั้น
ประเทศไรหูน้ำติดเบ็ด
ไอ้สวีเดน
ใช่ต้องสวีเดนหรอ
ไม่สู้ปลอดไง วีเอเดนไปเลยนี่ตามใจไปตรงบนก้อใกล้
อ๋อ
อ๋อ
ยายเคยไปมั่งมาอย่าเมืองนอก
ใครอย่าเดียนเหรอ
เออ
ก็เคยไปมากลางนึงนะ นานมากแล้วตัว นี่ไม่ได้ไปนานแล้ว
อ๋อ ไปเตี๋ยวเตี้ยวในมั้งอะโยม
ก็ ไปเลยประเทศนะ
บายไหมเมืองนอกอะ
มันก็ พูดยากอะ ตามว่าใบมาเหรอมันก็ ไก่ไก่รัดนัดกงม่วนเนาะ
อีไกลปลื้อ ร้อยจริง แล้วยายไปเที่ยวในประเทศ
กาไปเที่ยวที่ยุโรป ไปเที่ยวที่ยุโรปไปประเทศตัวใหญ่มัน
ใจหวานกว่า เขาว่าประเทศเยอรมัน
อ๋อนั่นแหละยุโรปมันไปไล่ประเทศน้องไปเที่ยวประเทศแก้มยา
ตรงไหนลาแก้มยา
โยแกกับโป้แล่นนั่นนะ
วายแก่แก่กันจะมันดีตองกันเนี่ย ดีตั้งเปของแก
ฉันอยู่ไม่จีได้นะมึงนอน
ใช่อ่ะ
ไม่จีเหมือนบ้านเรา แปรกี่ตายไม่รู้ใจโยโย่ดีๆนี่นำแกงจูนแล้วลงมาเต็มเป็นวัน
อ๋อ เขาเรียกฮีมา
อ๋อล่ะ
เออ
ฉันไปอยู่ในซ้ำวันปากแตกหมดเลย
อากาศหนาว
เปื่อนต่อย
เออสมควร ปากที่แตกไปตึงโน้โยบ้านเรากันได้ต้อยกันแรงบายแบบนี้ ไอ้ตึงไปตอนไหนลาวาโยมประเทศนอก
จะดีกว่าเสือเสือหน้าตัวดิ ไม่ไปเนี่ยอาจารย์เนอะชีวิตนี้ที่ยังไม่ตายก็ไม่ไปหรอก
ใช่
รอบหรอก ไม่จริงเหมือนบ้านเราเราเสียที่ตายตอนกุ้นกวง
ตอนไรก็
กุ้นกวง
ขึ้นเครื่องก็ขึ้นเครื่องบอกกุ้นกวง
ไม่ได้ปูดแบบนี้ไง เสียที่ตายนี่ตอนกุ้นกวง ตอนนั้นนะคือลูกสาวมาส่งมามีก่อนคือมามีอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกูปัดมามีนี่กินไอ้จักตัวจ้ะ ป้าก็แล้วแหละ อ๋อลูกสาวมาส่งตีน้อย
ที่แอร์พอร์ต
ไอ้ไรก็
แอร์พอร์ต อ่อนการติดสนามบินไง มาตึงสนามบินกุ้นกวงตอนขึ้นขึ้นดีนี่
ขึ้นดี
กาไม่เจ็บใจแอกหรอก
ว้าวเลย ขึ้นดีกา
พอบินมันสักปักตุ้งญี่ปุ่นตอนนั้นเลยพอตุ้งญี่ปุ่นตุ้งที่นี่ฝนตกอย่างแรงเลยตุ้งหลอบินนั่นปีกเปียก บินไม่หลอดแหวจอดบนยอดเนี่ยก้า
เอ้า เรือบินมันตักแตนเนอะ
แปลกแปลกไป ก็เลยไม่กล้าไปนะ อยู่บ้านเราก็บายว่าเรา
โอ้นัน
กา
เดี๋ยวนี้มาแต่กรุงเทพมารถร้อยอะ
ก็มาเกลืองแต่เกลืองในประเทศอ่ะมันมีน่ากลัวแรงกี่ไหมมันไม่กาย
อันใต้ได้เปรียกันแล้ว มารถร้อยอะ
มากวงอ่ะ มาลูกสาวไม่ให้มาเราก็อยู่กรุงเทพแต่เราไม่อยู่ไงก็เลยมา ก็เลยลูกสาวให้เด็กมาจ้องติดสนามบินหัวลำโพง เนี่ยมาลงสนามบินกล่องเตงนี่
โอ้ยัง
หลอดบินอะไรไม่รู้ยาวนี่ใจบินหลอด แต่มันแก้ไปบนต้นแต่อันในต้นมันเป็นแรก
พอหลานนั่นรถกล้วย แปลกแปลกเออ โยบ้านเรากะบายคนไทยก็มีของที่ดีมากมาย เห็นไหมนักกีฬาวอลเลย์บอล ทีมชาติไทยเห็นไหมกว่ารางวัลกว่าเหรียญอยู่สุราษฎร์ธานีเด็กแก่งอีไต อ่าชื่ออะไรก็ออนอูมาลูกสาววันอยู่ช่วยเปียก เอาไหมเปียกกับออนอูมาพอเลยไง
เฮียเอากูรุดลำตอบแกล้งแต่
จอยก็ตอบแกล้ง กล้างูจูดกู มึงจบเล่ไหมไอ้วอลเล่
ชอบหรือเดียวแต่ว่าผมชอบเลยลูกยอดดู
ลูกยอด
ครับลูกที่ย้อยใต้ตองเน็ตนั่น
แหมมันย้อยใต้ตองเน็ต <laughs> เดี๋ยวที่รู้ความกันไงว่ากัน บ้าไปบัดที่คน
ไม่รู้ปูนลงอะไรเปล่านะ
อืม นี่ยายไปอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วก็
สองปีกว่าแล้ว
อ๋อ แล้วบ้านที่กล่องม้วนเคยได้อยู่อะยะ
ปวก
เคยก็
ปวก
ปักพวก
ไม่ใช่ปักปวกว่าปวก
อ๋อปลวก มันให้กาเช้าเดือนเต่าได้ยโยม
ไม่ใช่เอาไรมันนี่ กินอยู่ในบ้านปลอม กินเบาแดดแต่ว่า ฉันรับมาตั้งมานุ้ยบ้านของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอ่ะ
จอยอ่ะ
เสียเชิงใจไง
บ้าไม่จึกกูเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพ
ไม่เอานะอยู่บ้านเราดีวะนะ
แต่ทำไรบางนี้อยู่บ้านน่ะ
ก็ จะบอกว่าไม่ทำไรนี่เปิดว่าขี้การใช่ไหมคือเราอะคนบายแลลูกเจ้าก็ไม่ทำงาน
อ๋อ
ก็ปนานแล้วลูกขึ้นว่าเจ้าก็กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็จะเดินเก็บดอกเลยปนานนะ